จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันแป๊บหนึ่งเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาจัดโปรเซ็ตหนามดำค่ะต้องบอกกับเพื่อนสมาชิกก่อนว่ามาหนามดำเซ็ตเนี่ยเหลือแค่ยี่สิบเซตสุดท้ายเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆได้ยินไหมคะ เนี่ยนะคะเป็นหนามดำเซตนี้เลยค่ะหกต้นนะคะส่งฟรีกับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทให้กับเพื่อนสมาชิกเลยค่ะ ต้องบอกกับเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งว่าเราจัดโปรหนามดำอันเนี้ยเหลืออีกแค่ยี่สิบเซตเท่านั้นใครที่สนใจนะคะพิมพ์สนใจในไลฟ์นี้ได้เลยเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะคะ ค่ะต้องเอ่อ เพื่อนสมาชิกเข้ามากันยัง
มีมาแล้วหนึ่งคนค่ะ
อ่า
ตอนนี้มีมีเข้ามาแล้วนะคะสองสองสองท่านค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาจัดเซตหนามดำเอ่อหนามดำเนี่ยเราจัดเซตอยู่แล้วแต่ว่าเราเหลืออีกแค่ยี่สิบเซตสุดท้ายเท่านั้นกับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะคะพิมพ์สนใจเลยแล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบกลับไปค่ะ อันนี้ก็ให้เพื่อนสมาชิกเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันแป๊บนึงเนาะ ค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาเนาะอันนี้จะเป็นเรามาจัดอ่าจะบอกกับเพื่อนสมาชิกยังไงดีอ่ะยี่สิบเซตสุดท้ายดีกว่ากับหนามดำขนาดถุงเบอร์เจ็ดอันนี้นะคะนี่แบบนี้เลยหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีค่ะ หนามดำหรือโอฉีเป็นทุเรียนจากมาเลเซียนะคะสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเนาะสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามกับเราได้ต้องบอกว่าเหลือแค่ยี่สิบเซตสุดท้ายเท่านั้นใครที่สนใจในไลน์นี้พิมพ์สนใจได้เลยค่ะ หกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีเลยนะคะนี่แบบนี้เลยหนามดำหรือว่าโอฉีค่ะ เป็นทุเรียนจากมาเลเซียเนาะลักษณะผลของของของหนามดำเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองอมส้มนะคะเม็ดลีบเนื้อเยอะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะคือเขาจะมีกลิ่นของเขาเฉพาะตัวสำหรับใครที่สนใจนะคะพิมพ์กับเราได้เลยพิมพ์สนใจไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบกลับเนาะหรือว่าเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจสายพันธุ์อื่นก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เหมือนกันนะคะใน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 เพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรติดต่อที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า ค่ะแต่ว่าในไลน์นี้เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจหนามดำและอยากได้หนามดำอยู่เราต้องบอกแนะนำโปรนี้เลยดีกว่าหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทคุ้มค่ามากๆเลยนะคะแล้วจะต้องบอกว่าเหลือแค่ยี่สิบเซตเท่านั้นใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยนะคะ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเลยนะคะหกต้นแบบนี้เป็นถุงเบอร์เจ็ดนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทคุ้มค่ามากๆเลย ใครที่สนใจพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์หนามดำนะคะให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นแบบนี้เลย หนามดำ ยี่สิบ เซตสุดท้ายค่ะ ใครที่สนใจพิมพ์สนใจได้เลย หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า ค่ะ หรือว่าจะเป็นใน LINE แอดก็ได้นะคะ LINE แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียนค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะมาชมที่หน้าสวน มาชมหน้าสวนได้ แต่อันนี้จะเป็นเฉพาะโปรลงกล่องเท่านั้นนะคะ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่สนใจ คือจะต้องบอกว่ามีแค่ ยี่สิบ เซตเท่านั้น พูดง่ายๆเป็นเหมือนนาทีทองค่ะ จัดให้กับเพื่อนสมาชิกเลย ใครที่สนใจ ใครที่อยากได้ ใครกำลังที่ต้องการหาต้นพันธุ์อยู่ ต้นพันธุ์หนามดำของเรานะคะ เป็นสายพันธุ์แท้จากสวนจันทวิสูตรเลยนะคะเนี่ย แบบนี้เลย กับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่กลัวว่าจะได้ของปลอมของไม่ตรงปกเนี่ย มั่นใจในในสวนเราได้เลยค่ะ ว่าของเราอ่ะ ส่งของแท้แน่นอน ตรงปกแบบนี้เลย กิ่งพันธุ์ก็มาจากสวนจันทวิสูตรนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์ได้เลยค่ะ หกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีต่างหาก โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีแค่ ยี่สิบ เซตเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ
<chuckles> ตอนนี้เพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันหลายท่านเลยนะคะ ก็ถ้าสนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ ยี่สิบ เซตสุดท้ายค่ะ ตอนนี้มีลูกค้า อ่า พี่แอดมินแจ้งว่ามีลูกค้าสั่งซื้อไปแล้ว สาม เซตนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ สิบเจ็ด เซตค่ะ
ค่ะ
ก็ค่ะ
ค่ะ แล้วต้องบอกกับเพื่อนสมาชิกก่อนเลยว่าช้าไม่ได้แล้วนะคะ เหลือแค่ สิบเจ็ด เซตเท่านั้นในตอนนี้ ใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบพิมพ์คำว่าสนใจเลย หรือว่าพิมพ์สนใจเลยเร็วที่สุด ใช่ตอนนี้พิมพ์สนใจเร็วที่สุดค่ะ
ใช่
ใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบแล้ว หก ต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท เหลืออีกแค่ สิบเจ็ด เซตเท่านั้น ใครที่ต้องการต้นพันธุ์นะคะ เอ่อ สายพันธุ์แท้ หนามดำนะคะ หนามดำหรือว่าโอฉีเนี่ยค่ะใครที่ต้องการเป็นทุเรียนมาเลเซียนะคะ สามารถสั่งซื้อกับเราได้เลย หก ต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีต่างหาก คุ้มมากๆค่ะ รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ เหลืออีกไม่ไม่เยอะแล้วเนาะ ต้องบอกกับเพื่อนสมาชิกเลยว่าใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ดูกันแบบนี้เลยค่ะ เราส่งของแท้ของจริงแน่นอนค่ะ ตรงปกแน่นอน
ค่ะ ก็แพ็คจะส่งลงกล่องส่งถึงหน้าบ้านนะคะ เพื่อนสมาชิกสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ หรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะคะ ตอนนี้หนามดำมาแรงมากเลยค่ะ ก็ถ้าที่หน้าสวนก็ขายกันเรียกว่าโตไม่ทันนะคะ เพราะว่า เอ่อ เพื่อนสมาชิกสั่งซื้อเยอะมากค่ะ ตอนนี้กำลังนิยมปลูกกันเลยค่ะ หนามดำค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็เลยมาจัดโปรโมชั่นลงกล่องให้นะคะ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ไม่สามารถเดินทางมาที่หน้าสวนได้ ก็จัดส่งลงกล่องไปเลยค่ะ อันนี้หนามดำแท้นะคะ จากสวนจันทร์วิสูตรค่ะ ก็ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจนะคะ รีบสั่งซื้อได้เลย เราเปิดเพียง ยี่สิบ เซตนะคะ ตอนนี้เพื่อนสมาชิกก็แอดไลน์สั่งซื้อกันไปแล้วบ้าง ก็เหลือ สิบเจ็ด เซตค่ะ ถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจนะต้องบอกว่า นาทีทองเราเปิดนาทีทองให้กับยี่สิบเซตแต่ตอนนี้เหลือแค่สิบเจ็ดเซตละใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบพิมพ์คำว่าสนใจนะคะแล้วก็รีบรีบจับจองกันเลยดีกว่าเดี๋ยวของดีจะหมดก่อนต้องบอกว่าหกต้น
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีเนี่ยคุ้มมากๆเลยค่ะใครที่สนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะคะเป็นหนามดำสายพันธุ์หนามดำเนี่ยมาจากมาเลเซียค่ะต้องบอกว่าเนื้อของเขานะคะมีลักษณะสีเหลืองส้มนะคะแล้วก็เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่สนใจอยากจะปลูกสนใจอยากจะออลองปลูกแต่ต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้กำลังมาแรงจริงๆนะคะอย่างที่บอกว่าที่สวนเนี่ยโตไม่ทันกันเลยคือรุ่นรุ่นนี้เนี่ยขายออกหมดแล้วส่วนใหญ่เพื่อนสมาชิกที่ที่ที่มาดูที่หน้าสวนก็จะได้รุ่นรุ่นนี้ไปเหมือนกันค่ะแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกอยากได้ตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบเซตต้องรีบจับจองกันเลยดีกว่าหรือว่าอยากจะมาดูที่หน้าสวนก็ได้นะคะหน้าสวนของเราก็อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวค่ะจังหวัดจันทบุรีนะคะหรือว่าเพื่อนสมาชิกที่ไม่สะดวกเดินทางมาวันนี้เราจัดโปรโมชั่นดีๆให้เป็นโปรโมชั่นลงกล่องกระดาษดำนะคะหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีค่ะคนที่สนใจก็พิมพ์สนใจได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะที่เบอร์แอดมินค่ะมีสองเบอร์นะคะ
อ่า เป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม หกห้าแปด เจ็ดหกศูนย์สอง ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์หกสาม หกห้าเจ็ด สี่เก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ก็แอดมินสามารถติดต่อได้ตลอดค่ะ ลูกค้าโทรมาสอบถามได้ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะต้องบอกเลยว่าด่วนมากๆเลยเนาะเรามาจัดโปรให้เนี่ยใครที่สนใจอย่าพิมพ์สนใจได้เลยนะคะกับหนามดำค่ะหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีต่างหากใครที่ต้องการสายพันธุ์แท้นะคะเนี่ยของเราส่งจริงส่งแท้แน่นอนตรงปกแน่นอนเพื่อนสมาชิกไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สามารถสนใจก็พิมพ์สนใจมาเลย
ค่ะ เปิดนาทีทองนะคะ เพียง ยี่สิบ เซตเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจสามารถแจ้งได้เลยค่ะ จะเอากี่เซตก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรายังมีว่างอยู่ค่ะ นาทีทอง
ค่ะอันนี้นะคะบอกกับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะว่าวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นหนามดำให้ยี่สิบเซตเท่านั้นจะบอกว่ายี่สิบเซตเนี้ยเหลือไม่ถึงยี่สิบเซตแล้วนะคะเหลืออีกประมาณสิบเจ็ดเซต สิบเจ็ดเซตเนี่ยยังไม่มีเจ้าของนะคะสามารถจับจองกันได้เลยกับหนามดำนะคะหรือว่าโอฉีเป็นทุเรียนจากมาเลเซียค่ะ เป็นเอ่อเรามาจัดเซตวันนี้หกต้นในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมส่งฟรีให้กับเพื่อนสมาชิกอีกต่างหาก มันเหมาะสำหรับคนที่อยากปลูกอยากได้หรือว่าอยากจะเอาปลูกไว้ลองชิมก็ได้นะคะจะบอกว่ามันมันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะกับเซตนี้ที่เราจัดให้เพื่อนสมาชิกที่ไม่สามารถเดินทางมาซื้อหน้าสวนได้หรือว่าเคยสั่งซื้อแล้วมันได้ของไม่ตรงปกลองมาซื้อกับเราได้เลยค่ะรับรองว่าได้ของแท้ตรงปกแน่นอน นี่กับหนามดำนะคะหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย <laughs> ต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้เลย ส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน ได้ต้นพันธุ์แท้นะคะ เป็นหนามดำแบบนี้เลย ใบแบบนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยค่ะ เหลือถึง สิบเจ็ด เซตหรือเปล่าตอนนี้ไม่แน่ใจ
ตอนนี้น่าจะจองมีจองไปบ้างแล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจนะ ต้องบอกว่าช้าไม่ได้ เพราะว่าของของเรามีจำนวนจำกัดมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลย แล้วเดี๋ยวจะมีแอดมินติดต่อกลับไปค่ะ ต้องบอกกับเพื่อนสมาชิกไว้ก่อนเนาะว่าก่อนที่จะโอนเงิน หรือว่าก่อนที่จะชำระเงินเนี่ย ให้รบกวนเพื่อนสมาชิกดูชื่อ ดูชื่อ ดูชื่อนิดนึงค่ะ จะต้องเป็นชื่ออะไรคะ
อ่าจะมีทั้งหมดสี่บัญชีนะคะ ถ้าเป็นอ่าของทางสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อะค่ะ บัญชีที่หนึ่งนะคะ ก็คือบริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์ค่ะ แล้วก็บัญชีที่สองจะเป็นชื่อนางสาววรลักษณ์ละออ่อนค่ะ บัญชีที่สามอ่าเป็นบัญชีชื่อนายณัฐกรพงษ์พินิจค่ะ แล้วก็บัญชีที่สี่ค่ะ เป็นชื่อนายวินัยละออ่อนนะคะ ก่อนที่ลูกอ่าลูกค้าจะโอนอ่ารบกวนเช็คนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพที่ว่าอ่ามาหลอกลูกค้าให้โอนเงินนะคะ ถ้าบัญชีของที่ร้านลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราจะมีแค่สี่บัญชีเท่านั้นค่ะ ที่เราประกาศอยู่หน้าเพจอยู่บ่อยๆว่าอ่าบัญชีเรามีแค่สี่บัญชีนี้เท่านั้นที่สามารถโอนได้ค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นจะเป็นมิจฉาชีพเท่านั้นนะคะ รบกวนลูกค้านิดนึงเนาะ ว่าก่อนที่ลูกค้าจะโอนเงินให้เราเนี่ย ลูกค้าต้องเช็คนิดนึงค่ะ ไม่นั้นอ่ะอาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกได้ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพจของเราเป็นเพจที่มีตัวตนจริงค่ะ มีหน้าสวนอยู่จริงนะคะ หน้าสวนของเรานะคะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ใครที่สนใจจะมาชมที่สวน หรือว่าต้องการมาดูพันธุ์เพิ่มเติมก็มาดูได้ สายพันธุ์ของเราเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าสายพันธุ์เลย ต้องบอกเพื่อนสมาชิกเลยว่านอกจากจะมาดูสายพันธุ์แล้วยังมีร้านอาหารอีก ร้านอาหารกาแฟของเรานะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เมนูอยู่ด้านหลังนี่ขออนุญาตแทนเมนูให้ดูนะคะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจเนี่ย นอกจากจะมาได้ต้นพันธุ์ที่ดีแล้ว ยังได้ทานอาหารที่อร่อยกาแฟที่อร่อยอีกต่างหากค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยมาได้เลยนะคะ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่จังหวัดจันทบุรี เมืองจันทบุรีเนี่ยมีที่เที่ยวมากมาย มีลุงหมูป้าตุ้ยอยู่ในนั้นด้วยใครที่ต้องการสายพันธุ์ทุเรียนนะคะ
ใช่
ดีๆ สายพันธุ์แท้จากสวนจันทวิสูตรนะคะ อันนี้หนามดำเป็นสายพันธุ์แท้นะคะ ใครที่มาชมก็ได้หน้าสวนก็ได้ มาเที่ยวชมก็ได้ หรือว่าอยากจะได้พันธุ์เพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ เรามีพันธุ์ต่างๆมากมาย ให้กับเพื่อนสมาชิกได้เลือกค่ะ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกเนี่ยจะมา สั่งซื้อกับเราก็ได้นะคะ ในเพจจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนค่ะ ของเราแต่ตอนนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับเพื่อนสมาชิกเป็นหนามดำหนามดำสายพันธุ์แท้จาก สวนจันทวิสูตรนะคะเจ้าต้องบอกกับเพื่อนสมาชิกเลยว่าเหลือไม่ถึง สิบเจ็ด เซตแล้วจาก ยี่สิบ เซตเนาะเราจัดโปรให้ หก ต้นในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลย ค่าจัดส่งสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะต้องบอกว่าก่อนว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นส่งฟรีให้กับเพื่อนสมาชิกด้วย ใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลย
ใช่ค่ะ
หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ในเบอร์โทรแอดมินค่ะ มีอยู่สองเบอร์ค่ะ
ค่ะ เป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม หกห้าเจ็ด สี่เก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม หกห้าแปด เจ็ดหกศูนย์สอง ค่ะ แอดมินสามารถโทรติดต่อได้ตลอดค่ะ ถ้าลูกค้าจะสอบถาม อ่า สายพันธุ์หรือว่าสอบถามการจัดส่งเนี้ยค่ะ อ่า โทรหาแอดมินได้เลยค่ะ ยินดีรับสายค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจเนาะบอกว่ารอช้าไม่ได้แล้วต้องรีบพิมพ์คำว่าสนใจกันเลยดีกว่า ใครที่อยากได้สายพันธุ์แท้แบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อกับเราได้เลยค่ะ ที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ค่ะ เพื่อนสมาชิกจะไม่ผิดหวังแน่นอน จะต้องบอกว่าหนามดำเนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลยแล้วราคาของของเขาเนี่ยดีมากๆค่ะ คือเพื่อนสมาชิกซื้อไป นอกจากจะซื้อไว้ทานเอง หรือว่าซื้อไว้ต่อยอดในการขายก็ได้ คือไม่ผิดหวังแน่นอน แต่เราต้องบอกว่าคือมันมันที่ของนี่ของดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
ของดีจัดโปรให้กับเอ่อหก หกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมยังส่งฟรีอีก ใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็หนามดำหกต้นพันสองก็เฉลี่ยแล้วก็ตกต้นละสองร้อยบาท
โหคุ้มมาก
ใช่ค่ะ คุ้มมาก แล้วเพื่อนสมาชิกไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยค่ะ เราส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยแล้วก็เคอรี่ค่ะ ถ้าเพื่อนสมาชิก อ่า สามารถแจ้งได้ค่ะ ถ้าเขตที่เพื่อนสมาชิกอยู่ อ่า ถ้าเขาสะดวกส่ง
เคอรี่อ่า
ไปรษณีย์หรือเคอรี่ สามารถแจ้งแอดมินได้ค่ะ
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
เพื่อนสมาชิกสามารถแจ้งกับเราได้ หรือว่ากลัวของเสียหาย ตอนที่ลูกค้ารับของเนี่ย ลูกค้าก็เพียงแค่ถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ อ่า แต่จะบอกว่าน้อยมากที่จะมีของเสียหายจากเรา ส่วนใหญ่จะเป็นจากขนส่งเนาะ แต่ว่าน้อยมากจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเพื่อนสมาชิกกลัวว่าเสียหายแล้วเคลมไหม เคลมค่ะ แต่ลูกค้าจะต้องมีวิดีโอหรือว่ารูปถ่ายยืนยันกับเราเนาะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ให้ถ่ายวิดีโอไว้เลยค่ะ ตอนแกะกล่องอะค่ะ เมื่อได้รับสินค้าจากเจ้าหน้าที่ขนส่งอะค่ะ แกะกล่องก็ให้ถ่ายวิดีโอไว้เลยค่ะ ถ้ามีหักเสียหายก็ส่งวิดีโอเนี้ยค่ะ แจ้งมาทาง LINE ให้แอดมินได้ทราบนะคะ ทางเราก็จะทำเรื่องเคลมให้ค่ะ ก็คือจัดส่งให้ใหม่ค่ะ ในต้นที่หักหรือเสียหายนะคะ แต่ว่าต้องมีวิดีโอยืนยันนะคะ
ค่ะ
ให้ลูกค้าถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ
โหเนี่ยง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะ แล้วอยากได้สายพันธุ์แท้จากเราหรือว่าอาจจะไปโดนที่อื่น ที่อื่นหลอกมา แต่ว่าที่เราเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ คือลูกค้าสามารถสั่งซื้อกับเราได้เลยในเพจตรงตรงนี้เลย หรือว่าจะเป็นใน LINE แอดกิ่งพันธุ์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเอ่อสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สามเก้า สองหกสามห้า ก็ได้ค่ะหรือเนี่ยได้สายพันธุ์แท้แบบนี้แน่นอนค่ะไม่จกตาแน่นอนค่ะใครที่สนใจหรือว่า ให้ให้เราดูแล
ใช่ค่ะ
ให้เราดูแลได้เลยเนี่ยแล้วจะบอกว่าเซตเนี้ยเป็นเซตยอดฮิตเลยแล้วตอนนี้เหลืออีกแค่ สิบเจ็ดเซตสุดท้ายใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีนะคะกับเพื่อนสมาชิกได้เลยใครที่สนใจนะคะอันเนี้ยเก็บเงินปลายทางได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางได้นะคะ เพื่อนสมาชิก หกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท คือส่งฟรีแบบโอนชำระ แต่ถ้าเพื่อนสมาชิก อ่า ไม่สะดวกโอนชำระสามารถเก็บปลายทางได้ค่ะ ก็คือมีค่าธรรมเนียมปลายทางเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทค่ะ ก็จะเป็นจ่ายปลายทางทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ
ค่ะหรือว่าเพื่อนสมาชิกที่อยากได้แบบชำระเงินปลายทางก็ได้นะคะของเราก็มีแต่ว่าเก็บค่าบริการอีกหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าใครที่สะดวกชำระเลยชำระเลยก็ได้ค่ะก็จะอยู่ที่
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่เพื่อนสมาชิกแบบเฮ้ยอยากเก็บปลายทางก็ได้มีเหมือนกันค่ะสะดวกแบบไหนแล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วว่าเรามีขนส่งอยู่สองขนส่งเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยหรือว่าเคอรี่นะคะอันนี้ก็ไม่เก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเหมือนกันแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยว่าเออแถวบ้านเคอรี่สะดวกกว่าก็เพียงแค่แจ้งแอดมินมาค่ะเราก็จะจัดส่งให้ตามที่ลูกค้าสะดวกค่ะ
ค่ะ อ่า พอดีแอดมินหลังบ้านแจ้งมาว่าตอนนี้เหลือเพียง สิบ เซตเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ปิดไปแล้ว สิบ เซตค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจนะคะต้องรีบสั่งซื้อกับเราได้เลยจะบอกว่าเหลืออีกแค่สิบเซตเท่านั้นช้าช้าหมดจริงๆนะคะใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยเนาะเหลืออีกแค่สิบเซตกับหมอทุเรียนหนามดำหนามดำของเราเนี่ยหกต้นราคา
ช้าหมดจริงๆค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมยังส่งฟรีให้กับเพื่อนสมาชิกอีกจะบอกว่าเป็นราคาที่แบบโปรราคาดีๆเลยดีกว่าโปรยอดฮิตกันเลยดีกว่าเพราะถ้าหมด เนี่ยใครที่สนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะคะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ หยิบให้ดู
ค่ะโชว์ โชว์ต้นหน่อย อ่ะ เธอถือให้หน่อย เนี่ยค่ะ ให้ดูต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์แท้แน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหนามดำ นี่ค่ะ ใบงามๆแบบนี้เลยค่ะ หนามดำแท้นะคะ ลูกค้าจะได้ต้นแบบนี้เลยค่ะ สวยสมบูรณ์ตรงแล้วก็พร้อมปลูกนะคะ
ค่ะใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจกับเราได้เลยจะต้องบอกว่าเหลืออีกแค่สิบเซตเท่านั้นกับหนามดำหนามดำสายพันธุ์แท้ของเราเนี่ยแท้แน่นอนไม่จกตาแน่นอนค่ะใครที่สนใจพิมพ์สนใจได้เลยเนาะหรือว่าลูกค้าอยากจะสอบถามว่านอกจากเซตนี้แล้วสามารถสั่งซื้ออันอื่นร่วมได้ไหมได้นะคะแต่ว่าจะเสียค่าจัดส่งต่างหากแต่ว่าเซตนี้เป็นเซตส่งฟรีให้กับเพื่อนสมาชิกในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยตกต้นเพียงละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองถือว่าคุ้มมากๆใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินเนี่ยติดต่อกลับไปหรือว่าเพื่อนสมาชิกอยากจะ มาชมที่หน้าสวนก็ได้แต่ต้องบอกว่ามาชมที่หน้าสวนก็จะเป็นอีก มาให้เพื่อนสมาชิกได้เลือกอีกนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นโปรลงกล่อง ลงกล่องของเราเนี่ยก็คือหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีเหลืออีกแค่สิบเซตเท่านั้นใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยบอกกับเพื่อนสมาชิกกันแบบนี้เลยว่าเหลืออีกแค่สิบเซตเท่านั้นใครที่อยากได้เนาะรอช้าไม่ได้แล้วนะคะกับทุเรียนพันธุ์หนามดำค่ะเป็นทุเรียนจากมาเลเซียเนาะ ลักษณะเนื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองอมส้มค่ะเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวใครที่สนใจอ่ะพิมพ์ได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวอีกเราอีกแป๊บหนึ่งเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะ <laughs> จะบอกว่าสมาชิกไงดี ว่าใครที่สนใจพิมพ์สนใจได้เลย
อ่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้โปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
อันนี้เรามาเปิดนาทีทองอ่ะอ่าสายพันธุ์หนามดำนะคะ หกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีค่ะ เปิดเพียง ยี่สิบ เซตเท่านั้นนะคะ
ค่ะสำหรับ ยี่สิบ เซตนี้เหลืออีกแค่สิบเซตเท่านั้นใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยกับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะก็จะต้องบอกก่อนเลยว่าในหมอนดำขออภัยค่ะ หนามดำหนามดำของเราเนี่ยหกต้นในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะไม่ว่าจะเป็น ขนส่งไปรษณีย์หรือว่าขนส่งเคอรี่แล้วแต่ลูกค้าสะดวกค่ะจะต้องบอกก่อนว่ามีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะแต่ว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยขนส่งจะเก็บเราเพิ่มเพราะฉะนั้นเราก็จะขอเก็บเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทก็คือลูกค้ารับของที่หน้าบ้านเนี่ยลูกค้าก็จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะจะได้ของแบบนี้ไปเลยใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจกับเราได้เลยนะคะต้องบอกว่าหนามดำเนี่ยเป็นโปรยอดฮิตแล้ววันนี้เรามาจัดโปรนาทีทองให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆใครที่สนใจนะถือพิมพ์สนใจได้เลยหรือว่าลูกค้าอยากจะมาชมที่สวนก็ได้ค่ะของเราเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเปิดให้ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเนาะ
ค่ะ
เป็นรูปลูก
เนี่ยค่ะ เนื้อของหนามดำค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เนื้อเหลืองเข้มนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเหลืองเข้มแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจปลูกนะคะ ก็อ่าถ้าได้ผลผลิตแล้วเนื้อเป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้เลยค่ะ รสชาติไม่ต้องบอกว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่สวนเราลุงหมูก็รีวิวทุกปีนะคะ พันธุ์หนามดำ
ค่ะแล้วสำหรับเพื่อนสมาชิกที่อยากจะซื้อไปชิมซื้อไปชิมอ่ะจะต้องการต้นพันธุ์เพื่อที่ปลูกไว้กินเองเนาะหรือว่าปลูกขายต่อยอดก็ได้คือจะต้องบอกว่าราคาเนี่ยดีมากๆเลยกับทุเรียนพันธุ์หนามดำเนาะใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยเหลืออีกแค่สิบเซตเท่านั้น กับทุเรียนพันธุ์หนามดำค่ะหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทโอ้ยราคาเนี้ยหาไม่ได้แล้วจริงๆส่งฟรีอีกต่างหากลูกค้าหรือว่าสะดวกอยากจะได้เก็บเงินปลายทางได้ไหมได้ค่ะแค่ลูกค้าแจ้งกับเรามา
ใช่ค่ะ
ใครที่โดนเนี่ยโดนเทจากที่อื่นมายอให้เราดูแลดีกว่า
ค่ะ
สามารถสั่งซื้อกับเราได้เลยหนึ่งในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะกับทุเรียนพันธุ์หนามดำหกต้นนี้ใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเหลือไม่ถึงแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ จะต้องบอกว่าวันนี้เรามาจัดนาทีทอง นาทีทองกับทุเรียนพันหนามดำค่ะ ให้กับเพื่อนสมาชิก ตอนนี้เหลืออีกแค่สิบเซตเท่านั้น ใครที่สนใจเนี่ย รีบพิมพ์เลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าช้าหมดหมดจริงๆค่ะ
หมดจริงๆนะคะ อ่า เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจสามารถ อ่า พิมพ์มาได้เลยนะคะ ใน ในคอมเมนต์หรือว่าแจ้งมาทาง inbox ก็ได้ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนสมาชิก อ่า สนใจอยากที่จะอยากที่จะทานลูกทุเรียนนะคะ เราก็มีประชาสัมพันธ์อยากจะฝากกลุ่มของกลุ่มสั่งจองลูกทุเรียนสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ไว้หน่อยค่ะ นี่ค่ะ เป็นกลุ่มนี้ค่ะ อ่า ชื่อว่ากลุ่มสั่งจองลูกทุเรียนสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ค่ะ ถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจที่จะทานลูกทุเรียนนะคะ
ค่ะ
ก็เรามีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ พันธุ์หนามดำก็มีนะคะ ถ้าอยากทานลูกทุเรียน อ่า หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มีมา อ่า จำหน่าย อย่างเช่นล่าสุดนะคะ เปิดจำหน่ายทุเรียนนกหยิบค่ะ ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ อยากให้เพื่อนสมาชิกเข้าร่วมกลุ่มไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ อ่า ทานผลทุเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ เรามีกลุ่มแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาลงขายลูกทุเรียนค่ะ เป็น อ่า ทุเรียนเบญจพรรณค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์ เช่น จันทบุรีสอง หนามดำ มูซังคิง อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจที่จะอยากทานลูกทุเรียนนะคะ เราก็ขอประชาสัมพันธ์กลุ่มไว้ก่อน ไว้ ไว้หน่อยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มนี้ค่ะ กระดุมอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ชะนีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะ พันธุ์แปลกๆอะไรเงี้ยค่ะ จันทบุรีสองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีวิดีโอต่างๆ เราก็จะมาฝากไว้อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นกลุ่มนี้
พูดง่ายๆเลยว่าถ้าถ้าเพื่อนสมาชิกอยากจะได้ลูกทุเรียนเนาะก็สามารถเข้ากดเข้ากลุ่มได้เลย คือว่ามีไว้ก็ไม่เสียหาย คือสามารถแบบว่าเอ่ออยากจะได้ชิมสายพันธุ์แท้จากในกลุ่มอ่ะก็สามารถสั่งซื้อกับเราได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะ แต่วันนี้เรามาขายต้นพันธุ์ <laughs> เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์ทุเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นทุเรียนสายพันธุ์หนามดำค่ะในราคา หก ต้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท บอกกับเพื่อนสมาชิกตรงนี้เลยว่าเป็นเซ็ตนาทีทองดีกว่า นาทีทองเนี่ยยี่สิบเซตเนี่ยเหลืออีกแค่สิบเซตเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ พิมพ์สนใจกับเราได้เลย แล้วจะมีแอดมินติดต่อกลับไปค่ะ หรือว่าเพื่อนสมาชิกถามว่ามีเก็บเงินปลายทางไหม มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนกันค่ะ ก็เก็บเงินปลายทางขนส่งก็จะเก็บเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านจ่ายเงินที่หน้าบ้านในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่สนใจเนาะพิมพ์สนใจได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เนาะใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์กับเราได้เลยที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะคะ ซื้อกับเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้เราก็มาไลฟ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ดูเนาะสำหรับใครที่สนใจเนาะก็ยังพิมพ์สนใจได้อยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปิดไปแล้ว สิบ เซตนะคะ เหลือนาทีทองอีก ยี่สิบ เซตนะคะ ถ้าเพื่อนสมาชิกที่มาดูไลฟ์นี้นะคะ ก็สามารถแจ้งได้ว่ามาจากไลฟ์
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะได้รับนาทีทองอันนี้นะคะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะเราต้องฝากฝากบอกเพื่อนสมาชิกเลยว่าเราฝากโปรนี้ไว้ด้วยในใจเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นโปรขายดีเนาะไม่อยากให้เพื่อนสมาชิกได้พลาดกับ สิ่งดีๆอ่าพูดง่ายๆเลยหกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีนะคะใครที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจได้เลยหรือว่าจบไลฟ์นี้ไปแล้วก็สามารถบอกได้เลยว่ามาจากในไลฟ์เราก็ยังจะให้สิทธิพิเศษกับเพื่อนสมาชิกอยู่ว่ายังจะได้โปรส่งฟรีอยู่นะคะในราคานี้หกต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีค่ะ กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
อ่า